มาดูกันกับนะคะข่าวข่าวนี้คุณผู้ฟัง เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะคะ ได้มีการประกาศนะคะ ได้มีการประกาศเผยแพร่ ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงในเรื่องห้ามการชุมนุม และก็การทำกิจกรรมการมั่วสุมตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ เรียกว่าถ้าใครฝ่าฝืนก็เจอโทษหนัก มาดูรายละเอียดกันค่ะ ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังได้มีการเผยแพร่ประกาศของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและหัวหน้าผู้รับผิดชอบนะคะในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงในเรื่องของการห้ามชุมนุมและก็การทำกิจกรรมการมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดนะคะของโควิดค่ะโดยมีเนื้อหาสำคัญก็คือห้ามชุมนุมมั่วสุมหรือว่าทำกิจกรรมเสี่ยงต่อการแพร่โรคทั่วราชอาณาจักรที่จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็จะลงเอาไว้อย่างนี้คุณผู้ฟัง บอกว่าโดยที่สถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะของโควิดในหลายประเทศทั่วโลกรวมทั้งในทวีปเอเชียเนี่ยมีแนวโน้มพบการติดเชื้อเพิ่มขึ้นในลักษณะที่เป็นการระบาดระลอกเล็กๆและสำหรับสถานการณ์ในไทยเองแม้ว่าประชาชนกลุ่มเป้าหมายนะคะที่เข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงปรากฏการระบาดในลักษณะเป็นกลุ่มก้อนในสถานที่เสี่ยงส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อนะคะผู้ป่วยที่กำลังรักษาผู้ป่วยหนักและก็ผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยนะคะจึงได้มีการออกข้อกำหนดค่ะออกตามความในมาตราเก้าของพรกฉุกเฉินลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมและก็รวมไปถึงคำสั่งนะคะของทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะโควิดเนี่ยลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกห้า เนี่ยในเรื่องพื้นที่และสถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่เฝ้าระวังตามข้อกำหนดค่ะที่ออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายด้านการเปิดประเทศและก็การฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นดำเนินควบคู่กันไปกับมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มแข็งและสมดุลซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะก็อยู่ระหว่างการดำเนินมาตรการต่างๆแล้วค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระยะนะคะในระยะที่เป็นโรคท้องถิ่นนั่นเองซึ่งรัฐบาลนะคะโดยข้อเสนอของฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยก็เลยมีการปรับมาตรการค่ะ เพื่อการป้องกันและก็ควบคุมโรคที่จำเป็นสำหรับการดำเนินกิจกรรมบางประการเพื่อสอดคล้องกันกับสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ย่อยใหม่ต่างๆรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของทุกภาคส่วนด้วยเพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการโควิดเข้าสู่ระยะเปลี่ยนผ่านที่มันจะทำให้การบริหารจัดการนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยแหละค่ะก็ใช้อำนาจนะคะตามสถานการณ์ฉุกเฉินนั่นเองก็คือหนึ่งให้ยกเลิกประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมลงวันที่สามเมษายนนะคะปีหก สาม ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคง เรื่องของการห้ามชุมนุม การทำกิจกรรม การมั่วสุมที่ก่อให้เกิดนะคะ การแพร่ระบาดของโควิด ลงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี หกสี่ แล้วก็ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคง ในเรื่องของการห้ามชุมนุมเนี่ยนะคะ ที่ลงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกสี่ และก็ สอง ห้ามไม่ให้มีการมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค หรือการกระทำอันเป็นการฉวยโอกาสซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน หรือการกลั่นแกล้งเพื่อแพร่โรคณที่ใดๆทั่วราชอาณาจักร และก็ สาม ห้ามไม่ให้มีการชุมนุม หรือว่าการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ที่มีการประกาศหรือว่าคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังสูง เว้นแต่กรณีที่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือกิจกรรมที่ได้รับการยกเว้นน่ะนะคะ และข้อ สี่ การชุมนุมหรือว่าการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ที่มีประกาศหรือว่าคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่เฝ้าระวังให้ดำเนินการตามข้อกำหนด และ ห้า ให้นำเอาหลักเกณฑ์การจัดและการแจ้งการชุมนุมรวมทั้งหน้าที่ของผู้จัดและผู้ชุมนุมตามที่กำหนดในกฎหมายนะคะที่ว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะเนี่ยมาใช้โดยอนุโลมหากผู้ใดฝ่าฝืนนะคะหากว่าผู้ใดฝ่าฝืนนั้นก็จะมีไม่ปฏิบัติตามประกาศนะคะก็จะมีโทษค่ะ นั่นก็คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือว่าปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และในกรณีที่มีการออกข้อกำหนดนะคะออกตามความในมาตราเก้าเนี่ยของพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยให้ประกาศฉบับนี้ยังคงใช้บังคับได้ต่อไปเท่าที่ไม่ขัดหรือว่าแย้งกับข้อกำหนดฉบับใหม่ลงชื่อพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นี่แหละค่ะก็เป็นประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่มีกันออกมาเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ฟัง